สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับผมนิรนามเทรดเดอร์แล้วนะครับ คลิปนี้นะครับเราจะคุยกันสำหรับคนที่เล่นในเกม Farmer World นะฮะ เราจะคุยกันในหัวข้อวิธีแลกเป็นทองในคลิกเดียวของไข่ข้าวข้าวโพดและก็นมนะครับ เป็นอย่างไรเราไปคุยกันเลยครับ เพื่อนๆครับวันนี้ผมจะมาแก้ปัญหาวิธีการแลกข้าวบาเล่นะฮะหรือว่าไข่หรือว่านมเพื่อให้เป็นทองนะครับหลายๆคนมีปัญหาที่ว่าเวลากด Exchange เนี่ยมันกดได้ทีละต้นนะครับยกตัวอย่างเช่น ไอ ดี นี้ของผมเนี่ยผมจะแลกข้าวบาเล่นะฮะแปดต้นเพื่อให้เป็นทองนะครับตอนนี้ทองอยู่ที่สองร้อยห้าสิบสี่นะครับเรามาดูปัญหาก่อนแล้วกันนะฮะปัญหาก็คือเราจะต้องกดทีละต้นอย่างนี้นะครับปึ๊บกดทีหนึ่งนะครับแล้วก็รอให้เขาประมวลผลนะฮะนี่นะครับมันค่อนข้างช้าครับเพื่อนครับนี่นะกดไปทีละต้นนะฮะเนี่ยได้สี่สิบสามโกนะฮะต่อหนึ่งต้นนะครับก็จะลงมาเหลือสามสิบเจ็ดเห็นไหม นะครับสมมุติว่าเราเนี่ยขายข้าวไม่ออกแล้วเราต้องการไปทองเนี่ยนะครับมันก็ต้องกดทั้งหมดสามสิบเจ็ดต้นเลยใช่ไหมในกรณีที่ใครที่เขามีปัญหากันนะครับ มันก็จะช้าหน่อยนะฮะดังนั้นวิธีการของเราง่ายๆครับผมก็ได้สอบถามทางอ่า Discord มานะครับเขาบอกว่าให้กดตรงนี้ฮะ Atomic นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลอง transfer ดูให้หมดอ่าเจ็ดต้นนะฮะเพราะว่าเมื่อกี้นี้ออกไปแล้วหนึ่งต้นนะครับอ่าเดี๋ยวขออนุญาตกดเข้าไปก่อนนะฮะ ให้เข้าสู่หน้า Atomic นะครับแล้วก็ให้เป็น ไอ ดี ของเรานะแล้วก็กดคำว่า Sell nft นะครับ อ่าตอนนี้นะฮะข้าวผมเนี่ยมีทั้งหมดสามสิบเจ็ดต้นนะครับผมจะ burn ออกไปให้เป็นทองนะฮะย้ำนะครับให้เป็นทองไปอีกสักเจ็ดต้นละกันนะครับวิธีการครับเพื่อนครับให้เพื่อนฮะมากดคำว่า transfer นี้ก่อนนะครับต้นไหนก็ได้นะฮะแล้วก็กด transfer นี้ตรงนี้นะฮะ transfer นะ ฟึบนะครับมันจะเข้าสู่หน้านี้เห็นไหมฮะอันนี้หนึ่งต้นแล้วนะครับผมจะ transfer ทั้งหมดเจ็ดต้นนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ใส่ไปเลยฮะเจ็ดต้นนะฮะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะฮะเจ็ดต้นแล้วนะ หลังจากนั้นนี่นะครับอันนี้จังหวะไฮไลท์เลยนะครับเพื่อนๆจะต้องพิมพ์ให้ถูกเลยนะฮะ อันแรกเนี่ยให้พิมพ์คำว่า farmer world นะฮะถ้าไม่รู้ว่ามันพิมพ์ยังไงนะฮะให้ดูนี่ครับเพื่อนครับนี่นะฮะ farmer world มี S ด้วยนะ อ่าต้องระวังด้วยนะครับอ่าพิมพ์ไปเลยฮะ farm นะฮะ farmer นะฮะเติม S ด้วยแล้วก็ world O R L D นะครับอย่าพิมพ์ผิดนะฮะงานเข้านะฮะถ้าพิมพ์ผิดนะครับและตรงนี้ฮะ memo นี้นะครับให้เพื่อนพิมพ์คำว่า burn ครับ อย่างนี้นะครับ อ่า อย่างนี้นะ อ่า เรามาดูครับ ตอนนี้ผมมีทองอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าอีก เจ็ด ต้นของผมเนี่ย มันจะ burn แล้วเข้าสู่หน้าไอเทมทองของเราในเกมเลยหรือเปล่านะครับ เรากด send ไปฮะ ฟึบ นะฮะ เช็คหน่อยนะครับ เข้า Farmer World นะ โอเคนะ อ่า โอเคนะฮะ กด Confirm ไปนะครับ มันก็เข้าสู่กระบวนการเหมือนส่งเนี่ยนะฮะ แต่ว่าเรา burn เอานะฮะ ส่งไปเรียบร้อยนะฮะ เห็นไหมฮะ ค่อนข้างเร็วเลยนะฮะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะครับ จบเลย อ่ะ มาดูกันฮะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมขออนุญาตกด refresh รอบหนึ่งนะฮะ เข้าไปดูซิว่าตอนนี้ทองเข้ามาหรือยัง สองร้อยเก้าสิบเจ็ด นะฮะ เมื่อสักครู่นี้จำได้อยู่ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวลองดูว่าตอนนี้ทองมันเข้ามาสู่เกมเราหรือยังนะฮะ อ่า เรียบร้อยเห็นไหมครับ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ เจ็ดต้นนะครับ ก็ประมาณสัก สี่สิบ กว่า อ่า ทองแล้วกันนะฮะ ประมาณนี้เนาะ ก็เอาเป็นว่าวันนี้ผมมาแก้ปัญหานะฮะ สำหรับเพื่อนหลายคนที่มีปัญหาเรื่องของการ exchange ข้าวนมหรือว่าไข่นะฮะ เพื่อให้เป็นทองง่ายๆแบบนี้นะครับ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆนะฮะ ลงทุนและประสบความสำเร็จทำกำไรเยอะๆในเกม Farmer World นะครับ แล้วเราพบกันในคลิปครั้งต่อไปครับเพื่อนครับ สวัสดีครับ